ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิง อ่าสวนเกษตรผสมผสานครับ ซึ่งสวนเกษตรผสมผสานนี่ปลูกไม้ผลอ่า ไว้หลายอย่างครับอ่าเช่น มะพร้าวน้ำหอมอ่า หมากอ่าซึ่งหมากนี่ อ่าผลแก่มันนี่เอาไปอ่าเป็นวัตถุดิบในการ เฮ็ดสีครับเป็นแม่สีซึ่งส่วนใหญ่แล้ว อยู่แถบประเทศอินโดนีเซียครับซึ่ง มีออเดอร์ในการนำเข้าหลายพอสมควรครับ ไม้ผลก็คือ ส้มโอ มะพร้าวน้ำหอม ซึ่ง การจัดการสวนนี่ค่อนข้างจะ สะอาดครับ บ่รก ซึ่ง มีการ ตัดหญ้าทำความสะอาดไว้พอสมควร โล่งโปร่งใสครับนี่ไม้ผลอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นมังคุดครับ ซึ่งมังคุดนี่ เป็น อาหาร เป็นผลไม้ ที่เป็นราชินีของผลไม้ครับนี่ สวยงามครับสวยงามโล่งโปร่งใสครับแสงลงได้ บ่ บ่รกบ้านเฮานี่ว่าเออเอิ้นว่ารก มีการตัดหญ้า ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ เนี่ยปลูกไว้ งามครับงาม เป็นการจัด จัดสวนที่ ที่ค่อนข้างจะ ได้รับการดูแลพอ พอสมควรครับนี่ดีเลยนี่นี่เป็นโกโก้ครับ โอ้ปลูกทุกอย่างครับพี่น้องเอ้า เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ครับนี่แหละครับมาบรรยากาศของสวน ตาคุณตาวันนี่อ่า ก็ปลูก ไม้ผลนี่ หลายอย่างครับอ่าบ่ว่าจะเป็น ทุเรียนครับอ่าเพราะว่าช่วงนี้ทุเรียนนี่ ราคาสูงครับอ่า เพราะว่า เป็น ผลไม้ได้รับความนิยม อ่า ค่อนข้างจะสูงสุดแล้วครับอ่าในบรรดาผลไม้ที่ในเมืองไทยนี่ อ่า ซึ่ง ดินทุกอย่างนี่ถ้ามีการดูแลรักษาที่ดีนี่ สามารถปลูกได้ครับ อ่าเดี๋ยวสิมาสัมผัสเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งครับ ครับวันนี้ก็สิมาสัมผัสอ่าเจ้าของสวนคุณตาวันครับ อ่า ว่าเริ่มต้น มาจังไดจังได อ่าจังไดมาถึงอ่าปลูกสวนได้งามขนาดนี้ครับ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ชื่อหยังหนอ
แม่อนงคองหยุดค่ะ
อ๋อแม่อนงคล้องยุทธเด้อครับ
ค่ะ
บ้านบ้านไหนเนาะครับ
บ้านโกตำบลสมปอย อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ ครับบ้านโกตำบลสมปอยอำเภอราศีสไลย
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษครับอ่าเริ่มเริ่มต้นคุณแม่นี่เฮ็ดสวนมานี่ เริ่มต้นจังไดแน่นอนครับจังไดงามขนาดนี้ครับ
เริ่มต้นแต่ก่อนนะก็ ปลูกปลูกหอมมาก่อนนะคะ เป็น กับลูกตาปลูกแต่หอม แต่ที่นี่ปลูกละปลูกมานานๆไปมันก็ ยังไงดีล่ะ
เออปลูกแล้วมันก็ได้
ก็
เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ค่ะเรียนรู้ไปเรื่อยๆมันสภาพปัญหาหลายๆอย่าง
เออ เออคอยแก้คอยหยัง
ก็ค่อยๆแก้
เออ
ปรับเปลี่ยนไปก็ได้ไปเรียนรู้การเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะค่ะ ก็เลยเขา
อ๋อ
เขามาปรับพื้นที่เฮ็ด
อ๋อครับ
ที่แรกก็เป็นตะกล้วยกล้วยน้ำว้าอย่าแต่ว่าก็จะปลูกพวกผลไม้แซมอยู่
อ๋อ
แต่มันก็ยังบ่ทันได้ผล
ครับ โอ้นี่แหละครับ
ก็
ปลูก
เรียนรู้ปรับเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆเลย
เออ <laughs> เรียนรู้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเกิดค่ะ
คอยปลูกไปเรื่อยๆครับการเกษตร
ค่ะ
บ่แม่นปลูกอ่าแบบมีแบบแปลนปานใดดอกครับเพราะว่า
ค่ะ
บางเทื่อโรคแต่ละหม้องนี่มันจะบ่คือกันครับอ่าโรคแต่ละพืชไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คอยเฮ็ดคอย คอยปลูกไปแต่ละมื้อเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
<laughs>
ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็ซ้ำก็เรียนหนังสือนั่นแหละ
ครับ
เรียนแต่
เอ่อที่สำคัญ
ค่ะ
เอ่อเข้าสวนคุมื้อก็รู้คุมื้อ
ค่ะ
เอ่อว่ามันเกิดหยังขึ้นเราก็จะได้มาเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อเคล็ดลับของของการปลูกสวนนี่คือคือหยังเนาะครับที่แม่เฮ็ดนี่ ความขยันบ่คือจั่งใด
ก็ ดูแลเอาใจใส่มันแน่ค่ะ
ครับเลี้ยงคือลูกเนาะ
ค่ะก็
ครับ
บ่ถึงขนาดว่าต้องอันนี้ปานไรดอกแต่
ครับ
แต่หมาไม่ถึงว่า ถ้าใส่ใจนะอะไรมันก็ดีหมดทุกอย่างนั่นแหละ
โอ้ครับนี่ครับใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อเออปลูกพืชทุกอย่างคือกันกับเลี้ยงลูกใส่ใจดูแลครับ
ค่ะ บ่ ค่ะ ก็บ่ได้มานั่งเฝ้ามันตลอดก็คือ
อ่า เออ
มันก็บ่แม่นว่าสิมองเห็นไปแต่จำนวนเงินได้มันเป็นความสุข
ครับ ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนี่เนาะเป็นทั้งเงินทั้งอาหารทั้งความสุขเนาะทั้งอนาคต
ครับ <laughs> ครับ ที่สำคัญนี่แหละครับความสุข
ค่ะ
อ่าที่ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นความเขียวความหยังมันนี่ก็
ค่ะ
เนี่ยตีเป็นราคาบ่ได้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้อ่าขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับนี่แหละครับการปลูก อ่าพืชอ่าเกษตรผสมผสาน อ่า ซึ่ง พืชที่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดนี่อ่า เป็นกล้วยเด้อครับอ่า เพราะว่ากล้วยนี่สามารถดึงความ ชุ่มชื้นไว้ในลำต้นไว้ครับ อ่า ซึ่งสามารถอ่า บังแดด อ่าแล้วก็เฮ็ดให้ความชุ่มชื้น ของพืชที่ปลูกเคียงข้างนี่อ่า สามารถ มันดูดน้ำซับน้ำไว้ ไว้ในลำต้นกล้วยครับ ซึ่งต้นกล้วย ผุพังแล้วเน่าแล้วนี่ มันก็เป็นปุ๋ย พืชสด ให้กับต้นไม้ ได้ครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านเนื้อๆเลยแหละครับนี่ ซึ่งเห็นได้จาก ผืนนาที่มันเป็นโพนนี่ ถ้าปลูกต้นกล้วยไว้นี่ ถ้าต้นกล้วยงามนี่แสดงว่าดินดีครับ ถ้าต้นกล้วยบ่งามนี่ แสดงว่าดินหม้องหั้นนี่ อาจจะเป็นดินที่เสียครับ ซึ่ง การปลูกกล้วยนี่มันบ่งบอก ถึงสภาพดินใดครับ สำหรับ คลิปนี้นี่ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ ส่ำนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศ ในการปลูก ไม้ ผล ในสวนคุณตาวันนี่ ไว้ เบิ่งไว้แยงครับ ไว้ศึกษา เพื่อ ประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านใด ที่มีพื้นที่ ที่ยังยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้คิดว่าสิเฮ็ดแบบใดลองลอง ไปศึกษาเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ